สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับรถที่มี น่าจะน้อยมากนะครับในเมืองไทยนะครับคันหนึ่งรุ่นหนึ่ง มันก็เป็น Skyline R สามสี่ นะครับ ปกติที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นตัว ของประตูเนาะอ่าอันนี้ก็เป็น ตัวสี่ประตูนะครับ เป็นรถแท้นะครับอ่าไม่ใช่รถดัดแปลงหรือรถอะไรนะ นะ สวยมาก เรียบๆเลย ก็เลยเอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ อืมสีขาวนะครับ ทางเจ้าของรถก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะเขาอยากให้ออก แนวทรงเรียบๆรถครอบครัวหน่อย นะ นี่ เอาจั๊ว ไฟหน้าทุกอย่างนี่ใหม่มากนะ ผมชอบมากเลยอะ รถเก่ามากอายุเยอะดีกว่าใช้คำว่าปีของรถนี่นานมากแล้วครับ ดูไฟใส่กริบ สวยเลยนะครับ สวยเลยสวยเลย อ่า คันนี้มาทำอะไรกับที่ร้านนะครับก็มีในส่วนของเบรกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อนเนาะ part อะไรก็ เป็นของตัวสามสี่นะ นี่ ดูที่ล้อเลยนะครับ อ่าชุดเบรกอะไร นี่เลย เอาที่ล้อก่อนแล้วกันนะครับเป็นล้อ Nismo ขอบสิบแปดนะครับ จี ที โฟร์ นะครับ นี่ ยางสองสี่ห้าสี่สิบสิบแปดนะครับ ยางโตโย่นะ ส่วนชุดเบรกเนี่ยก็เป็น R สามห้า นะครับหก pot จานก็เป็นสามแปดศูนย์ของของตัวเซต R สามห้า เลย ที่เราต้องทำเพิ่มเติมเนี่ยก็คือในส่วนของขาเบรกนะ นี่ ก็ออกมาตรงนี้เลย นะครับ อืมสวยเลยลงตัว ฟิตพอดี นี่นะมาดู ล้อหลังล้อหลังล้อหลัง ล้อหลังกันบ้าง ล้อหลังก็จะเป็น R สามห้า เหมือนกันนะครับสีเดิมทั้งหมดนะครับ เป็นสี่ pot จานสามแปดศูนย์นะครับ ล้อหลังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเราจะต้องทำในส่วนของขาเบรกนะครับ สามารถติดตั้งได้เลยแต่ที่เพิ่มเติมก็คือในส่วนของเบรกมือนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนจะไปทำก็ก็ก็ดูในส่วนนี้ด้วยนะครับ จะต้องมีปลอกเบรกมือนะครับเพราะว่าขนาดของ R สามห้า กับ R สามสี่ ไม่เท่ากันนะครับ สีเดิมนะครับ นิสสัน ผลิตโดยแบมโบนะครับ หล่อมาก อ่าดูรอบๆด้านท้ายก็เหมือนตัวสองประตูครับ อืม อันนี้รถครอบครัวรถครอบครัว สวยไหม หล่อเลย เรียบๆครับ อ่า โอเคก็ตามนี้เลยนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อ่าสามสี่สี่ประตูนะครับ ไม่ใช่รถดัดแปลงมาจากรุ่นนู้นรุ่นนี้นะเป็นรถตรงของเขาเลยครับ เป็นอีกอีกหนึ่งคันที่หาดูค่อนข้างยากนะครับ เลยมาให้เพื่อนๆดูพอดีเจ้าของรถก็ให้เราไว้ใจให้เราทำเบรกให้นะครับ ก็เรียบร้อยติดตั้งพร้อมกลับบ้านได้ ใครสนใจจะทำเบรกรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นก็ตามคอนแทคเลยนะครับที่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้นะครับ ทางไงก็ ติดตามกันต่อไปนะครับคันต่อไปจะเป็นรถอะไรนะครับก็ใน เพจ Facebook ก็ได้นะครับเป็น เค ที พี Garage นะครับหรือจะติดต่อบางทางโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก หนึ่ง หก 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 สี่ นะครับ หรือถ้าจะเป็นในส่วนของ YouTube ก็จะเป็นช่อง เค ที พี Garage นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะมีรถที่ใส่เบรกสวยๆมาให้ดูกันนะครับ
It's the motherfucking murderer kicking in your house, bitch. Run up on the buster click and show 'em what the great is. You know the score, don't be no hoe. Run it up, bitch, toe to toe. Break a motherfucker.